สำหรับ Hot Story คลิปนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตไลน์ธุรกิจอาหาร ธุรกิจใหม่ของ ดับเบิลยู พี หรือบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชนกันค่ะ ว่าธุรกิจอาหารที่เขาจับมือกับ Wonder Food International ที่ก่อตั้งโดยเชฟระดับมิชลินสตาร์นั้น มีความน่าสนใจ และมีแนวโน้มที่จะเติบโตไปในทิศทางใดได้บ้าง มาติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
ปีหน้านะฮะเราตั้งไว้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านนะครับก็ก็เราคาดว่าเราจะต้องทำให้ได้ตามที่เราตั้งใจไว้นะครับ ตัวผัดไทยนะครับผัดไทยไฟทะลุเนี่ยที่เราโหคนนี้คนนิยมก็คือผัดไทยโคตรหมูย่างนะครับแล้วก็ผัดไทยกุ้งนะครับแล้วก็นอกจากผัดไทยเนี่ยเรายังมีแบรนด์ที่ชื่อ Hungry Rabbit นะครับซึ่งคือขายข้าวซอยนะครับซึ่งข้าวซอยนี่หลากหลายมากอันนี้ต้องต้องมาชิมเองนะครับแล้วก็เรามี Hyper Fine Dining นะครับคือ Table สามสิบแปด อันนี้ต้องมาลองชิมครับมันมีเมนูหลายคอร์สอยู่นะครับ ผัดไทยเนี่ยเรามีอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสองสาขาเพิ่มเติมนะครับแล้วในปีหน้าเนี่ยยังต้องมีแบรนด์อื่นด้วยนะครับก็เราเรามองไปถึงแบรนด์ที่คล้ายๆกับผัดไทยนี่แหละอาจจะเป็นผัดซีอิ๊วหรือราดหน้าเดี๋ยวต้องมาคอยติดตามกันนะครับแต่อย่างน้อยผัดไทยเนี่ยมีไม่ต่ำกว่าสองสาขาแน่นอนสำหรับทำเลนี้เรามองโซนพระรามเก้าไว้หนึ่งโซนนะครับแล้วก็โซนพระรามห้าไว้อีกโซนหนึ่ง ผมมองว่าอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยยังคงเติบโตอย่างแน่นอนนะฮะคืออย่าลืมอาหารเป็นปัจจัยสี่ทุกคนต้องรับประทานนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้โอเคทางเลือกมันมีเยอะมากนะครับเพียงแต่ตัวเราเองเนี่ยเราจะ identify หรือว่าเราจะฉีกแนวของเราเองเป็นยังไงซึ่งคอนเซ็ปต์เราชัดเจนนะครับเราเป็นอาหารไทยที่ มีตั้งแต่สตรีทฟู้ดยัน hyper fine dining เลยนะครับทุกคนจะสามารถทานอาหารไทยที่มันเหมือนกับว่ามีคุณภาพและมีมาตรฐานเดียวกันได้ จริงๆเรามองธุรกิจที่เกี่ยวข้องเป็นหลักก่อนนะครับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ แอล พี จี เนี่ยตอนนี้เราเราเริ่มเข้าไปสนใจมากขึ้นนะอย่างที่ ผมเคยเรียนไปก่อนหน้านี้แล้วจริงๆเราสนใจในธุรกิจเกี่ยวเนื่องเช่นการซ่อมถังผลิตถังนะครับซึ่งอันนี้เราคงคงเห็นความชัดเจนในไม่ช้านะส่วนธุรกิจที่ไม่ใช่ แอล พี จี เลยจริงๆมันก็มี อย่างอาหารเนี่ยเป็นอันที่หนึ่งละซึ่งเราก็มองว่าอาหารเนี่ยคงเป็นอีกหนึ่งธุรกิจหลักของเราในอนาคตนะครับ ส่วนอื่นๆเลยเนี่ยเรามองตัวเราเองเนี่ยตอนนี้เรามองภาคพลังงานเหมือนกันนะครับคือเราพยายามเรียกตัวเราเองว่าเป็น energy provider แล้ว ไม่ใช่แค่จะ provide แค่เฉพาะแก๊ส แอล พี จี และ พลังงานอื่นๆที่ลูกค้าต้องการเนี่ยเราก็จะพยายามจัดหาให้นะครับคือตอนนี้เราเราเรามองว่าเป็น energy solution แล้วก็เป็น energy provider เรามองยอดขายของเราเองเนี่ยนะครับก็มียอดขายประมาณ แปดแสน ตันนะครับเพราะว่าเป็นยอดขายที่เราเคยวางไว้ในปี สองพันยี่สิบ ก่อนเกิดโควิดนะเราก็เอาเป้าเนี้ย challenge ขึ้นให้เกิดให้ได้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับส่วนในแง่ผลผลการดำเนินงานเราก็คงมองภาพในแต่ละ quarter เนี่ยก็คือคงไม่แตกต่างจาก quarter สามมากนัก นะครับก็คงจะทรงๆอยู่ประมาณนี้ ต้องเรียนอย่างนี้ฮะคือยังนะเพราะว่า ถ้าเราเห็นเนี่ยเราขายครบทุก sector เนี่ยเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าในในบางธุรกิจบางอันก็ยังยังมาไม่ครบนะฮะมันก็จะเห็นเห็นเลยอย่างเช่นภาคโรงแรมเองเนี่ยก็ยังมาไม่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 ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะบางบางเอ่อบางที่อาจในสถานที่ท่องเที่ยวอาจจะมาแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ นะครับแต่ถ้าเกิดอันไหนที่มีคนไทยเข้าอยู่ด้วยหรือว่าแบบไปบริโภคร่วมกันเนี่ยก็จะขยับขึ้นได้ค่อนข้างมากนะครับอาจจะ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เอ่อในแง่ของอุตสาหกรรมเองกลับมาพอสมควรแต่ยังไม่ full ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะอาจจะได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับส่วนภาคครัวเรือนค่อนข้างทรงๆเหมือนเดิมเพราะว่าเป็นคนไทยใช้อยู่แล้วทุกวันนะครับก็ไม่ได้ลดลงหรือเพิ่มขึ้นอะไรมากมายฮะค่อนข้างทรงครับผม ถ้าหลายๆคนติดตามเรานะครับตัว ดับเบิลยู พี เนี่ยเราก็ เป็นพัฒนาการมาค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะตั้งแต่โอ้โหถ้าเกิดเคยเห็นผมสัมภาษณ์เนี่ยผมก็พูดมาตั้งแต่สมัยผมยังไม่กลับเข้าไปตลาดเลยจนกลับเข้ามาในตลาดแล้วจนอยากจ่ายเงินปันผลและสร้างผลกำไรแล้วนะจนวันนี้เรามี Wonder Food แล้วนะครับ ผมก็มองว่าเราตั้งใจมาทำงานนะฮะแล้วก็เป็น professional ที่เราตั้งใจเข้ามาทำเพื่อให้บริษัทเนี่ยมีความเติบโตนะฮะแล้วก็สร้างผลตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้น นะฮะอย่างดีที่สุดนะฮะผมก็ขอฝาก ดับเบิลยู พี ไว้ด้วยแล้วกันนะฮะว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่เป็นบริษัทบริษัทหนึ่งที่มีความตั้งใจแล้วก็ คิดว่าน่าจะเติบโตได้ดีในอนาคตนะครับ